โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะน้องเชนจะไปมิสเตอร์ DIY นะคะ เพราะว่าโรงเรียนใกล้เปิดแล้วก็ เปิดน้อยมากเลยนะ แต่ว่าต้องเตรียมของเพราะว่าดินสอไม่มีเลย แล้วก็สีก็คือกุดทุกแท่ง ที่เหล่าดินสอก็ไม่มีนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อมิสเตอร์ DIY แล้วก็ ซื้อของอย่างอื่นด้วยนะ เพราะว่าน้องเชมเนี่ยอยากจะทำสลามมาก ก็เลยไปเจออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งคือดินเบาสามารถทำสลามได้ ก็เลยจะไปซื้อที่ร้านมิสเตอร์ DIY ด้วยนะคะ
สวัสดี พาน้องเชมไปซื้อของนะครับ แต่ ทำไมต้องซื้อทุกครั้งก็ไม่รู้ เปิดเรียนทีซื้อทีแล้วของที่เหลือที่เคยซื้อมาอยู่ที่ไหนหมด อันนี้ก็เป็นคำถามฝากไป
หาย
หาน้องเชมนะทุกคน เครื่องเคียงใช่ไหม
นี่กระปุก
ปลูกแบบน่ารักน่ารัก เอาไหมปลูกน่ารักน่ารักเลย29 บาท นี่ไงโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นชั้น
อุ้ยอันนี้ก็มีนะ
จิ๋ว
อันนี้ก็สวยนะ
นี่เท่าไหร่
ดูสิ
นี่เป็นชั้น
อันนี้เป็นชั้นแค่นิดเดียวเองอ่ะไม่เอาไม่เอา
ไม่เหมือนกันอ่ะ
อันนี้นิดเดียว งั้นเอา
อันนี้กี่ชั้นนี่3 ชั้นอ่ะ เอาไหม3 ชั้นเอาไหม
สามชั้นเอาสีเอ้ยเอาสี
เอาไว้ใส่อะไรอะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไว้ใส่ดินสอเดี๋ยววางไว้ใส่ที่ตอนเก็บของ
เดี๋ยวเขาเป็นคนจัดเองกับคุณเชฟ
โอเค
อันนี้เป็นลิ้นชัก
ใช่อันนี้ครับ
เห็นไหม
เอ้า
โหล เชมดูโหล
ไหนโหล เฮ้ยโหลน่ารักอะทุกคน
เป็นพวกโหลใส่กระปุกใส่เครื่องปรุง
น่ารักจัง
เอาไว้แคมปิ้งนะเนี่ย
อุ้ยโหลน่ารักมาก
โหลละ 12 บาทน่ารักนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะเขาเอาไปเลยเอาสักประมาณกี่อันก็ได้
นี่โหล16 บาทเป็นเหลี่ยมนะเพราะว่ามันจะทำให้แบบวางแล้วมันไม่ไหล
เอาแบบนั้น แต่น้องไปเลือกของ
เราควรจะซื้อแก้วไว้
มีแก้วนะคะเขาแก้วแตกหลายใบมากตอนนี้
ใช่แก้วเราต้องซื้อเพิ่มแล้ว เพราะว่าเราแก้ว
เฮ้ยดูดิ
แตกไปหลายใบแล้ว
ดูดิน่ารักมาก เดี๋ยวทำของไป ใช่ สวยๆนะคะ ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ กระปุกนี่เหรอกระติกน้ำ
แก้วดื่มน้ำ
ใช่ มันดิ กันค่ะน้องเชมนะคะลืมถ่ายนะคะน้องเชมก็เลยจะไปรีวิวของที่เราซื้อมาได้ทั้งหมดเนี่ยที่บ้านเลยแล้วกันนะคะแล้วก็แวะซื้ออาหารนิดนึง โอเคนะคะทุกคนมาดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องเชมซื้ออะไรมาบ้างจากร้านอะไรนะ Mr. DIY นะคะ สิ่งแรกเลยก็จะเป็น อันนี้นะคะ คือที่เก็บของนะคะแล้วก็ กระดาษทิชชู่เปียก ก็อันนี้อะไรอะ โคมไฟนะคะ เอาไว้แคมปิ้ง แล้วก็มี ปากกาไฮไลท์ค่ะ แล้วก็อ้าว แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะถาดสี แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น หนังยางค่ะ ต่อไป อ้าว ต่อไปนะคะก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ3อันนี้เราดู น้ำนาเช็ค มา ไป ต่อไปก็จะเป็นสปินเนอร์ อันต่อไปนะคะก็จะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น กระเป๋าไม่ใช่ดินสอยูนิคอร์นนะคะ ก็ กรรไกร สติกเกอร์แล้วก็สีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ2อัน ทั้งหมดนี้ราคา น่าจะราคา300กว่าเลยค่ะ หมดแล้วฉะนั้นเราไปจัดกันเถอะ สิ่งแรกของเรานะคะ ที่เก็บของ เอ้ยที่เอากรรไกรก็จะเป็นกรรไกรอันใหม่ของเราเนาะ ไม่ค่อยคมมากเลยแต่ว่าก็ใช้ได้ โอเค ใช้ได้นะ มิสเตอร์ DIY นี่ทุกคน นี่นะ เฮ้ย ไปใส่ของกันดีกว่า ไปนะคะก็จะเป็นสปินเนอร์นะคะ ก็คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะสปินเนอร์ ใหญ่มาก โอ้ ว้าวทุกคน มันเป็นยังไงอ่ะเป็นแบบโยโย่อย่างนี้หรอ อันนี้เอาไว้เก็บแล้วกันนะคะเพราะแบบเดี๋ยวมันเก็บแล้วก็จะพันกัน บาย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 